มา เอาแล้วเว้ย เช็ค rate ฮะ อย่าหลุดนะ <laughs> อย่าหลุด อย่าหลุด ขอร้อง สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ใช่ไหม หลินมา ปิดตาก่อน ใช่ป่ะเพื่อนทายนี้ ใช่ป่ะเพื่อนๆ ใช่ป่ะ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
และตอนนี้นะครับก็ได้มาแล้วนะครับกับน้องหลินนะฮะ คือซันเนี่ยสุ่มมาลองเล่นกันนะครับ1ดาวเนี่ยว่ามันจะ work ไหมนะฮะ ถ้ามัน work เนี่ยคาดว่าจะสุ่มอีกต้นเดือนนะครับให้เป็น3ดาวนะ สำหรับสายงบน้อยนะครับคิดว่า เราจะเติม1ดาว3ดาวหรือว่า6ดาวนะครับยังไงก็ลองดูคลิปนี้ไปเป็นแนวทางก่อนละกันนะฮะ อันนี้ก็เป็น quest เนื้อเรื่องนะครับมันจะให้เรามาที่ห้องทดลองนี้ใช่ไหมแล้วก็มาสู้กับหมาริปเปอร์ตัวนี้ครับซึ่งเป็นหมาท่าสายฟ้านะ นี่เป็นบอสนะฮะ คือที่ซันเล่นนะฮะมันจะเป็นสาย comp สายฟ้านะครับมี1เนเมนะครับแล้วก็6ดาวซาเมียนะครับ เป็น DPS หลักนะส่วนหลินเนี่ยเอามาทำอะไรนะครับหลินเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ buff นะครับ ซึ่งความสามารถของหลินเนี่ย เราก็มาถึงนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับมาถึงกลางวงก่อนนะครับกด1นะฮะ พอกลางวงเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็สามารถเอาซาเมียเนี่ยเข้าไปปั่นได้เลยนะ ถามว่าหลินเนี่ย นอกจากที่มันจะทำการ buff สายฟ้าแล้วนะฮะมันยังทำอะไรได้อีกนะครับ หนึ่งเลยคือมันเป็นตัวที่สามารถเอาไปเบรกเกาะได้นะครับเพราะว่าเบรกเกาะเนี่ยมันก็อยู่ในระดับ S นะหรือประมาณ 11.5 นั่นเองครับ แล้วก็สามารถเป็นตัวชาร์จได้พอๆกับซาเมียเลยนะเพราะว่า มันสามารถชาร์จเนี่ยได้ในระดับ S เลยก็คือ 11.5 เช่นกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเอามาเล่นกับสายสายฟ้าเนี่ยมันก็จะทำการ boost damage ได้เยอะมากๆเลยนะครับอย่างของซันเนี่ยก็จะเป็นจังหวะ1กลางของหลินใช่ไหมฮะกลางพื้นหลินเสร็จปั๊บ เราก็ยิงเสาเนเมไปต่อนะครับเพื่อได้ในส่วนของการ heal แล้วก็การโจมตีใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ซาเมียเป็น DPS รัวๆนะฮะ การเล่นครับก็ไม่ยากเลยนะฮะ และข้อสำคัญนะครับที่ซันชอบมากอีกข้อหนึ่งก็คือหลินเนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถบินได้สูงนะครับ ตอนบินเนี่ยทำยังไงนะครับพอเห็นไหมฮะ พอเรากางวงเสร็จใช่ไหมครับ กด Space Bar นะฮะ หรือทำการกระโดดนะครับ มันก็จะทำการบินไปแบบนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆมี 6 ดาวนะครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับหลินเนี่ยมันจะสามารถกางได้ 2 วงนะ ทำให้สามารถบินได้แทบจะเกือบทั้ง พื้นที่เลยนะครับ คือบินแบบรัวๆเลยนะฮะ คือกางวงเดียวนี่ก็คือถือว่าโกงแล้วนะ ถ้ากาง 2 วงนี่จะขนาดไหนนะครับ ถ้าใครมีงบก็เอา 6 ดาวเลยครับ เนี่ยเห็นไหมกาง 2 วงไปเลยครับ เนี่ยพอกางเสร็จแล้วก็สามารถบินได้นะฮะ damage ก็ที่เห็นเพื่อนๆมันรัวๆแบบนั้นเลยนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ มันรัวมากเลยนะครับ damage ของมันเนี่ย ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากจะเติมเอาน้องหลินมาเล่นนะครับ แล้วยังไม่มีร้านเติมเกมนะครับซันก็แนะนำเป็นร้าน Pay to Win ครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเติมผ่านแอดมินนะครับ หรือระบบอัตโนมัติเนี่ยก็มีให้เลือกหมดเลยนะครับ ยิ่งเพื่อนๆนอนดึกๆเนี่ยซันว่าระบบอัตโนมัติของเขาเนี่ยก็ดีเลยนะครับ อยากเติมเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ต้องรอพนักงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม สามารถเติมได้ทันทีครับ มันจะ ไม่สะดุดในการเติมด้วยนะ เวลาแบบสุ่มๆอยู่แล้วแบบขาดอีก10ลูก20ลูกแบบเนี้ย ถ้าเกิดพนักงานหลับไปเนี่ยมันก็ไม่ work ใช่ไหมครับ Pay to Win เนี่ยมีระบบอัตโนมัตินะ ยังไงก็ลองไปตัดสินใจกันดูครับ แต่ซันอยากบอกว่าต้นเดือนเนี่ยซันจัดแน่นอนครับ เพราะว่าเล่นดูแล้วมันรู้สึกว่ามันเข้ามือนะครับ ส่วนการ stream ข้างหน้าครับซันว่าจะลองลงไปในห้วงนรกดูนะครับ อันนี้ก็ ผ่าน quest หมดแล้วนะ เตรียมลงไปที่ห้วงนรกนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันดูแล้วกันฮะ เดี๋ยวเอาหลินเนี่ยแหละฮะ นี่หน้าตามันน่ารักใช้ได้นะเพื่อนๆ คือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่คิดอะไรครับ 0 ดาวเอาซิมูลาคัมมาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ น้องน่ารักมากนะครับ และยิ่ง 3 ดาวเนี่ยก็จะเป็นชุดที่แบบว่าเท่มากเลยนะฮะ เหมือนนินจาเลยนะครับ เป็นชุดสีดำนะ แล้วก็มีหน้ากากให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขในการเล่น TOF ครับ